อ๋อ มีดาบเขา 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 ปล่อย ปล่อย อิช โอ้ กลัวที่ไหนใช่ไหม ตบเปี้ยงเลย <laughs> กลัวเก้า ต่อยเลย นี่เป็นเพื่อนกันเลยนี่ นี่ อิช โอ้ย หัก โอ้ย กางเกงในอันยะเลย อิช เออ อิช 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 กินตีนกันอีกแล้ว ตีน